วันนี้จะมาเล่นเกมโทข้างกัน โอ้ยคันหลัง เกตดู YouTube อยู่นะฮะ มา โอ้ยคัน เกตดู YouTube อยู่นะ ลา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  ไปเลย เกตดู YouTube อยู่นะ ฟังไปเลย เขากินยังไงอ่ะ ตายแล้ว กินตุมตุม ทุกคนทุกคน ฟังเกตดู YouTube ก็ได้ระหว่างที่เรายังไม่พร้อมพูดนะ มาเข้าห้องน้ำดีกว่าวิธีการเข้าห้องน้ำก่อนเราก็จะเดินลุกมาจากที่นอนอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ ไม่ปวดฉี่จังเลย มาเข้าห้องน้ำดีกว่า จึ๊บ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 น่ากลัวน่ากลัว ขี้ ฉี่แล้วนะ อย่าแอบดูเราล่ะ เดี๋ยวเราปิดประตูก่อน ฮ่าเสร็จแล้ว อุ้ยลืมเปิดฝาเลอะเลย เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้มีขี้นิดแค่เมื่อกี้ส่องไฟดู อุ้ยลืมไปเลย นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเอาของเล่นดีกว่าเปิดไฟสีน่ากลัว โอ้ยน่ากลัว นี่ของเล่นเรานะ ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวผีมา เสียงอะไรเนี่ยในห้องน้ำ เสียงอะไรในห้องน้ำ เสียงอะไรอ่ะ โอ๊ยอาชิวเลย <coughs> ไม่สบายเท่าไหร่อ่ะ ว้าว น่ากลัว ไม่น่ากลัว ทำไงดี น่ากลัว
เธอดูเขาดูยายเขากินเฟรนช์ฟรายกับแฮมเบอร์เกอร์ที่ทำมาจากแอปเปิล
มันเปิดปิดได้ด้วย ทุกคน เขาทำเฟรนช์ฟรายกับแฮมเบอร์เกอร์ทำมาจากแอปเปิลนะ เป็นคนยายหรืออะไรนะเขามากินนะคะ
แล้วพิซซ่ามันทำมาจากแตงโม
เกตดูนะคะ พิซซ่าทำมาจากแตงโมนะคะ <laughs> มา เล่น ต่อกันเลย น่ากลัว เช้าวันถัดมา อ้าวเกตเป็นไรอ่ะทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราเจออะไรไม่รู้มันเกิดเปิดเปิดปิดปิดฮะตอนเราเข้าห้องน้ำอันนี้มันก็ปิดอยู่นี่นาแล้วทำไมมันเปิดอ่ะเมื่อคืนเนี้ยมันทำอย่างนี้เลยอ่ะตึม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 อย่างเงี้ยฉันกลัวมากเลยอ่ะ เนาะเดี๋ยวเราจะขนตู้เสื้อผ้ามานะเธอมันใช่เวลาพูดเป็นเนี่ย เราจะเอาตู้เสื้อผ้ามาเรายังไม่มีตู้เสื้อผ้ากันเลยนี่นา แต่งตรงห้องนี้แล้วกันนะ เพราะว่าห้องอื่นคนเขาจะเห็น อุ๊ยบั๊กอีกแล้ว ดูสิเครื่องใช้ไฟฟ้าเราบั๊กมาก ช่างมันบั๊กก็ให้มันบั๊กไปเถอะอย่าไปสนใจหรอก เสื้อผ้ามาเอาตรงนี้แล้วกัน เรากลัว ไม่ต้องกลัวหรอกนะเกด เดี๋ยวล้างหน้าดูก่อนจะได้ชื่นใจ ที่บางครั้งมันจะมีตัวมาเหรอ เรากลัวเดี๋ยวตอนเช้าอะ ก่อนจะนอนอะเธอพาเราไปเข้าห้องน้ำเลยนะ ตอนนั้นไอ้ไฟอันเนี้ยมันก็เปิดเองจริงด้วยฉันปิดแล้วนะตอนแรกฉันจำได้ ผีลืมปิดปะเอ้ยน่ากลัว ไม่เป็นไรหรอกมามาปะ ค่ำวันถัดมา ค่ำคืนได้ผ่านมาแล้ว ไอเจขอบใจมากเลยที่มานอนเป็นเพื่อนเรา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวลองนอนด้วยสิเตียงใหญ่นอนได้2 คนแล้วเราจะเอาอันนี้มาทำไมเนี่ยด้านบนหลังเหมือนกันนี่ ไหน โอ้ถือไฟ
โฆษณาโทรค่าเลยเลย ขอให้หน่อย
อ้ายน่ากลัว ทุกคนโทรค่าไลเบอร์เกตดู YouTube เว็บโฆษณาโทรค่าไลเบอร์ มาอ้ายแย่แล้วน่ากลัวจัง เรากลัวมากมากเลยทำไงดี เธอเราไปดูในห้องน้ำดูสิ เธอนอนเถอะน่ากลัวเร็วไปเร็วไปนอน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  ก็ตกเลยฉันขยับไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวได้ เราขอไปนอนข้างบนกับเธอนะ น่ากลัวน่ากลัว โล่งแล้ว เดี๋ยวฉันลองไปนอนล่างๆดูนะ อ้า มาอีกแล้วมันจะมาหาฉันน่ะ ความเป็นจริง มีคนเดินมาเบื้องหลัง เสียงดังนั้น นี่คนดัง ปาก มาดูบ้านก่อน นะ อุ้ยเสียงมันแบบ อุ้ยไปแล้วเขาไปหลบก่อน เขาไปหลบแถวๆไหนดี อุ๊บ พรางตัว อุ้ยพรางไม่ผิดพรางผิด สะพรางตัวสมมติไม่เห็นนะทุกคนเราจะไป มีกดให้หมดเลยกดให้หมด เราลืมพรางตัวทุกคน เฮ้ยขยับขยับให้หมดนี่แน่นี่แน่อุ้ย มูลค่าดีนะเนี่ยแข็งแรง อุ้ยคนมาออกไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไปแล้ว มารับหน่อยสิไปเร็วไปมาไม่เร็วไปแล้ว ค่ำมาเช้าวันต่อมา เอ้ยมันเปิดอีกแล้วอ่ะ ปิดกล้องจอติดเลยไหมล่ะเดี๋ยวเราเอา iPad มาเชื่อมต่อก่อนนะ ซื้อ iPad ก่อนสั่งเร็วนะเขาบอก อ้าวบั๊กอีกแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเถอะ เราลืมของไว้ที่บ้านเก่า ไปเอาของในบ้านเก่ากัน บ้านเก่าอยู่ไหนนะ อุ้ย เจอแล้ว โอ้ย เก็บไปไหน บ้านเก่าของเรา เอาของกัน นี่ เธอไปซื้อมาจากไหนอ่ะ ขออนุญาตคุยกับเกตกันนะ เธอไปซื้อมาจากไหนอะ เธอไปซื้อมาจากไหน
ซื้อมาเอง
ฟัน เธอกัดแล้ว
มันไม่ได้กัด มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
จอดับ